สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโลกของการดูดวง เปิดวาร์ปจักรวาลเดือน 9 เดือนกันยาแล้วนะจ๊ะ ก่อนที่จะไปทำการเปิดดวงนะคะ ว่าเดือนกันยาแต่ละวันจะเป็นเยี่ยงไร อย่าลืมนะคะ เห็นคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งปุ่มตรงนี้เอาให้หมดนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกัน และที่สำคัญมีสติวิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะจ๊ะ วาร์ปไม่เป็นการเสียเวลาผู้ศรัทธาที่เกิดวันอังคาร ดวงประจำเดือนกันยาได้แก่เปาะโอ7ถ้วย โอ้โห3ดาบ 6เหรียญ 4ไม้เท้า สุดท้ายที่สุดเปาะ เด็กหนุ่มถือดาบนะคะต้องบอกกันก่อนนะคะว่าคนที่เกิดวันอังคารในเดือนกันยาอาจจะไม่ค่อยดีต่อใจในเรื่องของบริวารและการยืมเงินหรือออกหน้าช่วยเหลือคนอื่นใครเกิดวันอังคารพิมพ์คำว่าอยู่กับตัวเองเน้นย้ำใต้คอมเมนต์อยู่กับตัวเองทำไมพี่หมอซันต้องพูดประโยคนี้รู้ไหมเพราะคนเกิดวันอังคารคุณได้ไพ่3ดาบไพ่3ดาบคือเสียความรู้สึกโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องการเงินและ การเอาหมูเอาชิ้นเนื้อก้อนใหญ่ๆมาล่อมาลวงตรงนี้ละสิ มันเลยทำให้คนเกิดวันอังคารรู้สึกว่าหลงไปกับสิ่งที่เขาพูดแต่เอาเข้าจริงๆตะเต็งโหน่ง ทำไมถึงบอกว่าตะเต็งโหน่งเพราะคุณมาติดไพ่เด็กหนุ่มถือดาบไพ่เด็กหนุ่มถือดาบคือไพ่ของการต่อสู้ดิ้นรนอุปสรรคด้วยตัวของตัวเองพี่หมอเลยถึงบอกว่าคนเกิดวันอังคารต้องเชื่อตัวเองและโฟกัสในเรื่องของครอบครัว โฟกัสในเรื่องของคู่ชีวิตท่านถ้ามีการเตือนตัวเองเขาว่าอย่าเชื่อไปเหอะ เพราะไม่มีใครทำร้ายคู่ชีวิตตัวเอง ถูกไหมคะไม่มีใครทำร้ายคู่ชีวิตตัวเองแน่นอน แต่ถ้าท่านเลือกที่จะ ยุ่งกับคนอื่นช่วยคนอื่นและไม่ฟังคนอื่นเลยไม่ฟังคู่ชีวิตท่านเลยก็มีปัญหาอย่างที่ได้กล่าวมา signature ในการทำบุญสำหรับเดือนกันยานี้ใครเกิดวันอังคารมัน1ไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง2ไหว้ท้าวเวสสุวรรณจะได้เปิดฤกษ์เปิดชัยเปิดทรัพย์นะคะอย่าลืมนะคะมีสติวิจารณญาณในการรับชมและฟังพี่หมอไปกันก่อนสวัสดีจ้าบ๊ายบาย